ติ๊กเองนะครับก็รับหน้าที่นะครับในการที่จะมาประชาสัมพันธ์นะครับ เราจะมีเพจใหม่เวียงเหนือช็อปนั่นเองนะครับเป็นเพจที่เราอยากให้อยู่ในอ้อมใจแนะนำสิ่งดีๆของศรีสะเกษให้ทุกคนได้รับรู้กัน ไม่ว่าจะเป็นตลาด ไม่ว่าจะเป็นสวนไร่นาเขาขายอะไรดีๆเก๋ๆเราจะเข้าไปเพื่อให้นะครับพี่น้องทุกคนเนี่ยได้รู้ถึงผลิตภัณฑ์ของศรีสะเกษของเรานั่นเองนะครับ จะรับทราบกันในเรื่องของนะครับตลาดในเรื่องของสิ่งดีๆมากมายกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมีวันนี้เราไปสวนมานะครับ ซึ่งสวนว่าทิทัศยานะครับสวนทิทัศยาเป็นสวนที่มีนะครับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับนะครับ ทุเรียนมังคุด หรือว่าจะเป็นในส่วนของเงาะ และก็มีกาแฟที่รสชาติดีมากๆเลยนะครับ ทุกอย่างเป็นออร์แกนิกนะครับ ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะมีสิ่งไม่ดีไม่ดีเข้ากับร่างกายเอาละอย่าเสียเวลากติกาของเราง่ายๆเพียงร่วมสนุก เรามีทุเรียนนะครับนี่จากสวนนี้มาเลยนะครับ ที่ทัศยาตั้งกันให้ดูเลยนี่กี่กิโลครับ สามจุดเจ็ด ถ้าลูกเนี้ยถ้าขายจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะหลายบาทอยู่นะครับ น่าจะหลายร้อยบาทนะครับ แต่โปรโมชั่นของเราพิเศษวันนี้เพียงแต่ทุกท่านนะครับ ร่วมสนุกกับเราในการที่จะแชร์ แชร์ แชร์ เพียงแชร์ผ่าน Facebook นะครับ ก็จะได้นะครับสองคะแนน ต้องแชร์ผ่านกลุ่มด้วย ถึงจะได้สองคะแนน แต่ถ้าแชร์ผ่านกลุ่มไลน์ได้หนึ่งคะแนน ใครได้มากที่สุดนะครับ เราก็จะได้ราคาไปที่กิโลกรัมละเก้าสิบเก้าบาท ถูกมาก ลูกนี้นะครับอลังการดอล้านดวงได้ไปคุ้มมากๆ ถ้าคะแนนรองลงมานะครับ ก็จะได้ไปที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยเก้าบาท อันดับที่สามกิโลละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท เป็นราคาที่พิเศษจริงๆกับคนที่แชร์ได้มากที่สุด อยากให้ร่วมสนุกกันมากที่สุดนะครับ อยากให้ทุกคนได้สิ่งดีๆกลับไปนั่นเองนะครับ ร่วมสนุกกันให้เยอะนะครับ กติกาอย่างที่บอกก็คือนะครับแคปแค่หน้าจอของท่านนะครับ ในเวลา สิบห้า นาที โดยเราจะเริ่มที่ สองทุ่มตรง เราจะถึงแค่ สองทุ่มสิบห้า เราจะนับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา นี่คือจบนะครับ นี่หลังจากนั้นปุ๊บอีก สิบห้า นาทีหลังเราจะมานับพร้อมทั้งนะครับ มีการโชว์การรับประทานชิมกันให้ดูเลยว่าอร่อยขนาดไหนเนื้อเป็นแบบไหนนะครับ น่าสนใจขนาดไหนนะครับง่ายๆเลยนะครับ ก็แคปหน้าจอมาอย่าลืมนะครับ ร่วมสนุกกันให้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อที่คุณจะได้สิ่งดีกลับไปนั่นเอง กับทุเรียนจากไร่ที่ทัศยาแล้วร่วมสนุกกันเจอกันครับ